สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราภรณ์ ศรนรินทร์ รหัสนักศึกษา 406423020 ค่ะ ห้อง 1 สาขาการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
มาดูบรรยากาศขององค์การบริหารส่วนตำบลธารโตกันนะคะ บรรยากาศในการทำงานของพี่ๆ ในห้องสำนักปลัดค่ะ ต่อไปมาดูวัตถุประสงค์ในการสร้างวิดีโอกันค่ะ 1. เพื่อให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ปกครองเด็กแรกเกิดมีความรู้ในการใช้สื่อวิดีโอที่เข้าใจง่ายและประหยัดเวลา 2. เพื่อให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดสามารถได้เห็นภาพเคลื่อนไหวและเสียงไปพร้อมๆ กัน 3. เพื่อใช้สื่อวิดีโอที่ครอบครัวบุคคลที่ใกล้ชิด ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด สามารถเลื่อนดูแบบช้าและสามารถหยุดดูเฉพาะเนื้อหาที่ยังไม่เข้าใจได้ 4. เพื่อให้ครอบครัวบุคคลที่ใกล้ชิดและผู้ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดมีความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดในการลงทะเบียนมากยิ่งขึ้น 5. เพื่อให้ครอบครัวบุคคลที่ใกล้ชิดและผู้ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดได้รับชมวิดีโอ และสามารถนำไปอธิบายให้บุคคลอื่นๆ ที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนได้ ขั้นตอนการทำนวัตกรรม 1. ปรึกษาและทำเอกสารการลงทะเบียน สอบถามพี่เลี้ยงเอกสารที่ต้องนำติดตัวเพื่อใช้ในการลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ต่างๆ ของผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด ประกอบไปด้วยเอกสารสำคัญ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน สูติบัตร บัตรประจำตัวผู้พิการ เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุล เอกสารเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เอกสารรับรองเงินเดือน เป็นต้น 2. ศึกษาวางแผนเก็บข้อมูล วิเคราะห์โครงสร้างเนื้อหาทุกรายละเอียด พร้อมสร้างสคริปต์ง่ายๆ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างคลิปสื่อวิดีโอให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด ให้มีเนื้อหากะทัดรัด มีความยาวของวิดีโอพอสมควร สามารถให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ปกครองเด็กแรกเกิดเข้าใจง่าย เพื่อลดความผิดพลาดในการทำสื่อวิดีโอ 3. ประเมินผลคลิปวิดีโอเนื้อหาแต่ละหัวข้อที่ใช้สำหรับการเตรียมการลงทะเบียนของผู้พิการผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิด พร้อมตรวจสอบเนื้อหาความถูกต้อง คำพูด เวลา ความเหมาะสมและเรียบร้อยของแต่ละคลิปที่ถ่ายออกมา 4. กระบวนการตัดต่อวิดีโอมุ่งเน้นให้เพิ่มทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เสียง ให้มากขึ้นเพื่อจากภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เสียงและเพลงที่ประกอบใส่ลงไปในวิดีโอ สามารถทำให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ปกครองเด็กแรกเกิดไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับเนื้อหาวิดีโอที่นำเสนอ และสามารถทำให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ปกครองเด็กแรกเกิด สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายขึ้น และพร้อมตรวจสอบความเรียบร้อยของวิดีโออีกครั้ง 5. ปรับปรุง แก้ไข ตัดต่อ ประกอบ ตรวจสอบ และจัดทำคลิปวิดีโอให้สมบูรณ์เรียบร้อย และนำไปทดลองเผยแพร่ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และครอบครัวบุคคลใกล้ชิด ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด ผ่านสื่อ เว็บไซต์ องค์การบริหารส่วนตำบลธารโต 6. นำคลิปวิดีโอฉบับสมบูรณ์ไปลงในเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนตำบลธารโต ต่อไปนี้ก็จะเป็นรูปภาพในการลงพื้นที่พบปะชาวบ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลธารโต